หลวงของรัสเซียอีกครั้ง ซึ่งกระทรวงกลาโหมของรัสเซียยืนยันนะครับว่าโดรนทั้งสามลำนี้เป็นโดรนของยูเครน รายงานระบุแบบนี้นะครับว่าโดรนได้โจมตีอาคารซึ่งเป็นสำนักงานสองแห่งตามที่เห็นในภาพเนี่ยเลยครับ แล้วก็ส่งผลให้สนามบินนานาชาติต้องปิดให้บริการชั่วคราวด้วยนะครับ นี่ ภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุโดรนที่โจมตีย้ำนะครับ ว่าเป็นเหตุที่เกิดขึ้นในกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซีย ภาพที่เห็นก็เป็นแบบนี้แหละครับ โจมตีอาคารที่เป็นอาคารสำนักงาน แล้วก็ทำให้สนามบินนานาชาติต้องปิดให้บริการชั่วคราว นอกจากเมืองหลวงของรัสเซียที่ถูกโจมตีแล้วนะครับ ทางการรัสเซียยังยืนยันโดยรายงานว่าได้มีการสกัดโดรนจากยูเครนที่มีเป้าหมายเพื่อโจมตีภูมิภาคไครเมีย ซึ่งเป็นดินแดนที่รัสเซียผนวกเป็นส่วนหนึ่ง มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ได้อีก ยี่สิบห้า ลำด้วยกัน ตลอดคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยังไม่รวมถึงรายงานที่มีการโจมตีด้วยโดรนไปยังเมืองชายแดนของรัสเซีย ซึ่งฝ่ายรัสเซียก็ออกมาระบุนะครับว่าเป็นฝีมือของยูเครนเช่นกัน นี่คือเหตุที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับ แล้วก็เป็นเหตุที่ถูกตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นอีกครั้งกับเมืองหลวงของรัสเซีย คุณเลือกอะไรคอมเมนต์มาใน YouTube เลยนะครับว่าระบบคุ้มกันของรัสเซียไม่มีหรือครับ นี่เป็นคำถามที่เกิดขึ้นในระยะหลังเลยนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมการโจมตีเมืองหลวงของรัสเซียถึงได้เกิดบ่อยขึ้นในระยะหลัง และนี่ก็ถือได้ว่าเป็นการโจมตีทางอากาศที่เกิดขึ้นสลับกันไปมานะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่เราก็คาดการณ์กันเอาไว้อยู่แล้วว่า เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นบ่อยครั้ง พร้อมๆกับปฏิบัติการสู้กลับในสนามรบ ที่แม้จะยังเดินหน้าอยู่ตลอดแต่ฝ่ายยูเครนก็ออกมายอมรับในช่วงที่ผ่านมาว่า เป็นไปอย่างล่าช้ากว่าที่คิดไว้ เมื่อสถานการณ์ในสนามรบดูเหมือนจะเป็นไปอย่างล่าช้ากว่าที่ฝ่ายยูเครนคาดเอาไว้ มันก็เลยเกิดภาพของการคาดการณ์แบบนี้แหละครับว่า การโจมตีทางอากาศก็คงจะเป็นสิ่งที่แต่ละฝ่ายจะใช้ในการตอบโต้ เพราะว่าเป็นภาพที่สามารถเห็นผลได้อย่างชัดเจน แล้วความน่าสนใจไปอยู่ที่ฝั่งของยูเครนนะครับ ว่าดูเหมือนว่ายูเครนจะเริ่มใช้การโจมตีทางอากาศเข้าไปยังดินแดนของรัสเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองหลวงของรัสเซียอย่างตรงไปตรงมาแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยแทบจะไม่มีเกิดขึ้นเลยนะครับสำหรับการโจมตีเข้าไปในดินแดนของฝั่งรัสเซียสำหรับฝ่ายตะวันตกที่เป็นผู้สนับสนุนยูเครนมาตลอดเนี่ยก่อนหน้านี้จะย้ำมาตลอดว่าการโจมตีรัสเซียเข้าไปยังดินแดนของรัสเซียเนี่ยเป็นเส้นแดงที่ยูเครนไม่ควรทำอย่างยิ่ง แต่ว่าระยะหลังคือภาพที่เกิดขึ้นในตอนนี้แหละครับ การโจมตีเมืองหลวงของรัสเซียเกิดขึ้นถี่มากๆ การโจมตีโดยเฉพาะอย่างยิ่งพุ่งเป้าไปที่เมืองหลวงนี่นะครับทำให้มีปฏิกิริยาออกมาจากหลายภาคส่วนด้วยกัน คนหนึ่งที่ออกมาแล้วก็เป็น สายเหี่ยวของรัสเซียนะครับมีปฏิกิริยาที่รุนแรงอย่างต่อเนื่องก็คือนายดมิทรี เมดเวเดฟเป็นอดีตประธานาธิบดีรัสเซียนะครับแล้วก็เป็นคนสนิทของประธานาธิบดีปูตินกล่าวเมื่อวันอาทิตย์หลังเกิดเหตุเลยนะครับว่ารัฐบาลรัสเซียอาจต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์หากการโจมตีโต้กลับของฝ่ายยูเครนประสบความสำเร็จขึ้นมา นายเมดเวเดฟซึ่งปัจจุบันเป็นรองประธานสภาความมั่นคงของรัสเซียเนี่ยนะครับระบุในข้อความที่โพสต์ในโลกออนไลน์ว่ารัสเซียอาจถูกบีบให้ต้องยอมคืนคำจากหลักการไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ครับหากสถานการณ์การรบเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่เปลี่ยนไป อดีตประธานาธิบดีรัสเซียระบุแบบนี้เลยนะครับว่าอยากให้ลองจินตนาการดูว่าหากการโจมตีที่มีนาโต้หนุนหลังเนี่ยสำเร็จขึ้นมาพวกเขาจะพรากดินแดนของพวกเราไปได้พวกเราก็จะถูกบีบให้ใช้อาวุธนิวเคลียร์ตามกฎของการบัญชาการของประธานาธิบดีรัสเซียและนั่นก็จะหมายความว่าเราไม่มีทางเลือกอื่นใดดังนั้นศัตรูของพวกเราก็ต้องสวดภาวนาให้นักรบของเราประสบความสำเร็จแทนพวกเขาต้องทำการให้แน่ใจว่าโลกจะต้องไม่เห็นการยิงนิวเคลียร์ขึ้นมาอีกเลย นี่ครับ อดีตประธานาธิบดีของรัสเซียแล้วก็เป็นคนสนิทของประธานาธิบดีปูตินออกมาพูดถึงนิวเคลียร์ อีกครั้งแล้วนะครับไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ที่อดีตประธานาประธานาธิบดีเมดเวเดฟซึ่งถูกมองว่าเป็นนักการเมืองสายเหี่ยวของรัสเซียพูดถึงนิวเคลียร์พูดถึงการตอบโต้กลับไปยังฝ่ายยูเครนอย่างรุนแรง นี่เป็นการออกมาพูดถึงอีกครั้งครับ แต่ว่าเป็นการพูดถึงในเชิงของการยอมรับเหมือนกันนะครับ เป็นการพูดถึง ในเชิงของการยอมรับว่าหากปฏิบัติการของฝ่ายตรงข้ามรัสเซีย ประสบความสำเร็จขึ้นมา รัสเซียก็อาจจะถูกบีบให้ใช้ อาวุธนิวเคลียร์หรือไม่ นี่ครับ ในมุมหนึ่ง การพูดในเชิงหยิบเหตุผลว่าถูกบีบเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามประสบความสำเร็จเนี่ยก็อาจจะมองภาพไปได้เหมือนกันนะครับว่า ฝ่ายรัสเซียเองก็ดูจะมีความตื่นตระหนก ต่อการโจมตีที่เกิดขึ้นจากฝ่ายตรงข้ามหรือไม่ การโจมตีที่มาถึงปลายจมูก ของฐานอำนาจหลัก การโจมตีที่ไปถึงเมืองหลวงของประเทศรัสเซียครับ ทีนี้ไปดูท่าทีของฝ่ายยูเครนบ้างนะครับนายโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนออกมาย้ำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น สะท้อนว่าสงครามกำลังจะย้อนกลับไปยังฝั่งรัสเซียแล้วครับ ผู้นำยูเครนระบุว่าสงครามได้กลับไปยังศูนย์กลางอำนาจไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เชิงสัญลักษณ์หรือว่าฐานทัพในรัสเซีย ผู้นำยูเครนถึงกับย้ำว่านี่เป็นเรื่องที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้และเป็นเรื่องที่ธรรมชาติ และเป็นเรื่องที่แฟร์กับทุกฝ่ายครับ ผู้นำยูเครนย้ำว่ายูเครนนั้นกำลังจะแข็งแกร่งขึ้นครับแม้ว่าในตอนนี้ยูเครนจะต้องเริ่มคิดถึงภาพของการโจมตีสาธารณูปโภคด้านพลังงานเนื่องจากกำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวอีกครั้งแล้วและยังต้องมองถึงทุกความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้นกับยูเครนด้วย นี่ครับ แม้ว่าผู้นำยูเครนจะมองภาพเลยนะครับว่ายูเครนกำลังแข็งแกร่งขึ้นแล้ว สงครามจะกำลังจะย้อนกลับไปถึงฝ่ายรัสเซีย แต่ว่าผู้นำยูเครนก็ดูเหมือนจะตรงไปตรงมาในแง่ที่ว่ายูเครนก็คงจะประมาทไม่ได้ เพราะภาพของฤดูหนาวอันหนาวเหน็บใกล้เข้ามาอีกครั้งแล้วนะครับ ถ้าใครติดตามสงครามยูเครนในช่วงปลายปีที่แล้ว เราจะพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมาก ว่ายูเครนหรือแม้กระทั่งชาติในยุโรปจะเผชิญหน้าในช่วงเวลาของฤดูหนาวได้อย่างไร แต่สุดท้ายพวกเขาก็ผ่านมาได้นะครับ แต่สงครามยูเครนเป็นสงครามที่ยืดเยื้อกับ สิบเจ็ด เดือนแล้ว แล้วก็มีแนวโน้มจะยืดเยื้อต่อไป เพราะฉะนั้นผู้นำยูเครนออกมาพูดเลยว่า ต้องคิดถึงการใช้ชีวิตภายใต้ฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงรอบที่สองแล้ว ต้องคิดถึงการใช้ชีวิตที่รัสเซียอาจจะใช้การโจมตีสาธารณูปโภคด้านพลังงานที่จะทำให้ฤดูหนาวในยูเครนที่เหน็บหนาวอยู่แล้วยิ่งเหน็บหนาวมากขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่มันจะเกิดขึ้นคู่ขนานกันไป นอกจากภาพของการโจมตีไปมา นอกจากภาพที่ดูเหมือนว่าฝ่ายยูเครนจะกล้าเข้าไปโจมตีในรัสเซียมากขึ้น ก็คือภาพของการเดินหมากของฝ่ายยูเครน ในการให้ชาติตะวันตกหรือว่าชาติที่สนับสนุนยูเครนนั้นการันตีความมั่นคงให้กับยูเครนอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นคู่ขนานเลยครับ เพราะว่าทางการยูเครนเพิ่งออกมาเปิดเผยล่าสุดว่าได้เริ่มมีการเจรจากับรัฐบาลสหรัฐเพื่อหารือถึงแผนการันตีความมั่นคงให้กับยูเครนในระยะยาวแล้วนะครับ โดยเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกมาจากฝ่ายยูเครนเมื่อวันอาทิตย์วันเดียวกันกับที่เกิดเหตุเลยเนี่ยแหละครับ บอกว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนได้เริ่มกระบวนการเจรจากับเจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐเพื่อการันตีความมั่นคงให้กับยูเครน ซึ่งเป็นกระบวนการที่จะเดินหน้าไปสู่การเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ในอนาคต โดยเป้าหมายของการการันตีความมั่นคงให้กับยูเครนนั้นจะเน้นไปที่การเสริมสร้างความแข็งแกร่งของยูเครนในระยะยาว เพื่อให้ยูเครนสามารถต้านทานและก็เอาชนะการรุกรานจากรัสเซีย ผ่านร่างกระบวนการที่มีความช่วยเหลืออย่างชัดเจน เจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนยืนยันแบบนี้นะครับว่า การการันตีความมั่นคงของยูเครนจะเป็นไปจนกว่ายูเครนจะได้เป็นสมาชิกกับนาโต้ครับย้อนความกันสักนิดนึงนะครับ เพื่อปูพื้นกันสักนิดหน่อย ก่อนหน้านี้เราเห็นภาพของการประชุมสุดยอดนาโต้ที่บรรดาชาติสมาชิกของนาโต้ไปประชุมร่วมกันที่ลิทัวเนีย แล้วมีผู้นำยูเครนไปร่วมการประชุมด้วย การประชุมที่เกิดเป้าหมายสูงสุดของฝ่ายยูเครนที่ฝ่ายยูเครนต้องการที่จะเห็นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ชาติสมาชิกนาโต้จะต้องมีการการันตีความมั่นคงให้กับยูเครน หรือว่าไปไกลกว่านั้นก็คือต้องมีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนว่าตกลงแล้วยูเครนจะได้เป็นสมาชิกนาโต้เมื่อไหร่กันแน่ แต่ผลการประชุมในครั้งนั้นท้ายที่สุดแล้วไม่ไปไกลถึงขนาดนั้นนะครับ ชาติสมาชิกนาโต้ไม่ได้ให้กำหนดการไทม์ไลน์ที่ชัดเจนว่าตกลงแล้วยูเครนจะได้เป็นสมาชิกนาโต้เมื่อไหร่ แล้วก็อ้างในลักษณะที่ว่ายูเครนจะยังคงเป็นสมาชิกนาโต้ไม่ได้ ตราบใดที่ยูเครนยังคงทำสงครามกับรัสเซีย แต่ว่าท่าทีที่ดูจะเป็นบวกที่มาจากฝั่งนาโต้ก็คือว่านาโต้ส่งสัญญาณว่าต่อไปนี้ ความช่วยเหลือการสนับสนุนทางการทหารที่มีให้กับยูเครนในการต่อต้านการรุกรานของรัสเซีย จะเป็นไปอย่างรูปธรรมมากขึ้น และก็กลายเป็นคำที่เราใช้ ก็คือคำว่าการการันตีความมั่นคงนี่แหละครับ คือการวางแผนอย่างเป็นรูปธรรมอย่างเป็นระบบถึงการให้ความช่วยเหลือด้านการทหารให้ความช่วยเหลือด้านยุทโธปกรณ์กับยูเครน ในระยะยาวอย่างเป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นภาพที่เราจะได้เห็นจากการการันตีความมั่นคงให้กับยูเครนต่อจากนี้อาจจะไม่ใช่ เป็นภาพการร่วมมือ ที่เป็นเนื้อเดียวกันของนาโต้นะครับ คงจะไม่ใช่ภาพที่ออกมาจากนาโต้นะครับ แต่ว่าจะเป็นภาพที่ออกมาจากชาติสมาชิก ค่อยๆทยอยทำทีละชาติ ชาติสมาชิกของนาโต้หรือบางชาติที่ไม่ใช่สมาชิกของนาโต้แต่ว่าประกาศจุดยืนสนับสนุนยูเครนก็จะค่อยๆแสดงท่าทีในการ วาง การการันตีความมั่นคงให้กับยูเครน เบื้องต้นที่มีการเปิดเผยออกมาก็คือชาติสมาชิก จี เจ็ด ครับ จี เจ็ด ก็ประกอบไปด้วยแคนาดาฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีญี่ปุ่นสหราชอาณาจักรและก็สหรัฐอเมริกาบวกกับอีกหนึ่งกลุ่มก็คือสหภาพยุโรปนี่นะครับ จี เจ็ด เนี่ยจะมีการเจรจาเพื่อทำความร่วมมือการันตีความมั่นคงและก็สนับสนุนศักยภาพทางการทหารให้กับยูเครน เริ่มต้นทยอยทำแล้วและจะค่อยๆทำทีละประเทศประเทศไหนพร้อมการันตีความมั่นคงก็ทำข้อตกลงกับยูเครนไปก่อนค่อยๆทยอยทำกันไป นอกจากนี้ทางการยูเครนยังระบุด้วยนะครับว่ายังมีอีกกว่าสิบประเทศ ที่จะร่วมการันตีความมั่นคงให้กับยูเครนตามชาติสมาชิก จี เจ็ด ด้วย นี่ครับ เพราะฉะนั้นภาพต่อจากนี้เนี่ยแม้ว่ายูเครนจะไม่ได้เป็นสมาชิกนาโต้ในเร็ววันนี้แม้ว่ายูเครนจะไม่ได้คำตอบเรื่องกำหนดการไทม์ไลน์แต่สิ่งที่ยูเครนได้มา คือการที่ชาติต่างๆที่สนับสนุนยูเครนจะค่อยๆการันตีความมั่นคง ให้กับยูเครนเป็นรายประเทศค่อยๆทยอยกันทำไปนะครับนี่คือภาพที่จะได้เห็นต่อจากนี้ ทีนี้มาดูสถานการณ์ในสนามรบกันบ้างนะครับว่าต้องยอมรับ ว่าสถานการณ์ในสนามรบภายใต้ปฏิบัติการที่ยูเครนสู้กลับรัสเซียเนี่ยไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรที่เป็นความเคลื่อนไหวใหญ่หรือเป็นความเคลื่อนไหวที่มีนัยสำคัญนะครับ ฝ่ายยูเครนก็ดูเหมือนว่าจะยังติดหล่มกับสิ่งที่ยูเครนยอมรับเองว่าการสู้กลับรัสเซียของยูเครนในช่วงที่ผ่านมานั้นยังไม่เร็ว เท่าที่ได้เคยคาดการเอาไว้ แต่วันนี้มีประเด็นที่อยากหยิบยกมาแล้วก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆครับที่อาจจะสะท้อนให้เห็นว่าอาวุธของฝ่ายรัสเซียนั้น ก็อาจจะกำลังร่อยหรออยู่เหมือนกันไม่ใช่ฝ่ายยูเครนที่อาจจะคิดหนักต่อการสู้กลับที่ อาจจะยังช้าเกินไปเท่านั้นฝ่ายรัสเซียก็มีภาพสะท้อนว่าอาวุธของฝ่ายรัสเซียก็กำลัง ร่อยหรออยู่ไม่น้อยนะครับ เรื่องที่สะท้อนให้เห็น ปัจจัยนี้อย่างชัดเจนก็คือ รัสเซียดูเหมือนจะต้องใช้อาวุธจากชาติพันธมิตรในการต่อสู้กับยูเครนแล้วนะครับไม่ได้ใช้อาวุธที่อยู่ในคลังรัสเซียอย่างเดียวแล้ว และที่สำคัญเนี่ยอาวุธจากชาติพันธมิตรที่รัสเซียนำมาใช้ ถ้ารู้แล้วจะยิ่งน่าสนใจไปอีกครับเพราะว่ามีรายงานว่าอาวุธที่รัสเซียนำมาใช้เป็นอาวุธที่มาจากประเทศเมียนมา และก็เกาหลีเหนือนะครับ เรื่องนี้เป็นรายงานที่อ้างมาจากฝั่งของยูเครนนะครับแต่ว่าเป็นการอ้างที่ระบุว่าฝ่ายยูเครนพบอาวุธที่มาจากเมียนมาแล้วก็เกาหลีเหนือที่ถูกใช้จากฝ่ายรัสเซียเพื่อโจมตียูเครนครับ โดยเว็บไซต์มิลิทานยีซึ่งเป็นเว็บไซต์ด้านการทหารของยูเครนเผยแพร่ภาพที่ระบุออกมานะครับว่าเป็นลูกปืนครกขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร ที่ผลิตโดยกองทัพเมียนมาครับแต่ว่าไปปรากฏการใช้งานในสมรภูมิของยูเครน รายงานระบุว่าจากการวิเคราะห์กระสุนปืนครกที่เห็นในภาพนี้นะครับ แม้ว่าสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยจะเลือนรางไปแล้วแต่ว่าจากส่วนประกอบของอาวุธทำให้เชื่อได้ว่า ลูกปืนครกนี้น่าจะเป็นอาวุธที่ผลิตมาจากกองทัพเมียนมาครับ นี่ไม่ใช่หลักฐานชุดเดียวนะครับที่สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพรัสเซียได้นำอาวุธจากเมียนมามาใช้ในสงครามยูเครนแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีรายงานอ้างภาพถ่ายที่เผยแพร่โดยกองกำลังของรัสเซียเองที่ปรากฏภาพอาวุธที่น่าจะมาจากกองทัพเมียนมาเหมือนกันพูดง่ายๆคือมีหลักฐานที่มาจากภาพของฝ่ายรัสเซียเอง ที่เป็นภาพของการใช้อาวุธ ที่น่าจะผลิตโดยกองทัพเมียนมาด้วยนะครับ เว็บไซต์อิราวดีสื่อภาษาอังกฤษในเมียนมารายงานอ้างแหล่งข่าวรัฐบาลทหารเมียนมานี่นะครับที่ยืนยันว่า ลูกปืนครกที่ปรากฏในภาพเนี่ย เป็นลูกปืนครกที่ผลิตโดยกองทัพเมียนมาจริงนะครับ มีการบ่งบอกเลยว่าเป็นลูกปืนครกที่ผลิตจากโรงงานที่มีชื่อว่าคาปาซา ซึ่งเป็นโรงงานที่ผลิตลูกปืนครกขนาดหกสิบขนาดหนึ่งร้อยห้าแล้วก็ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรครับ ทีนี้แหล่งข่าวคนนี้ยังระบุถึงขั้นว่าลูกปืนครกที่ปรากฏในภาพนี้นะครับ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ลูกปืนครกที่ใช้การเป็นการทั่วไปในกองทัพของเมียนมานะครับ ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่ากองทัพเมียนมาได้ผลิตลูกปืนครกให้กับรัสเซียเป็นการเฉพาะครับ เป็นการสั่งผลิตให้เป็นการเฉพาะ ให้กับรัสเซียไปใช้ทำสงครามยูเครนเลย โดยเชื่อว่าการผลิตลูกปืนครกเป็นการเฉพาะเนี่ยนะครับน่าจะมีทีมออกแบบยุทโธปกรณ์มาจากรัสเซีย ในการเข้ามีมามีส่วนช่วยในการออกแบบ ลูกปืนแบบนี้เพื่อให้ตัวอาวุธนั้น มีคุณภาพมากขึ้น ขณะที่เว็บไซต์ วี โอ เอ รายงานอ้างหัวหน้าหน่วยข่าวกรองทางการทหารของยูเครนที่ระบุนะครับว่าในตอนนี้รัสเซียกำลังใช้วิธี ซื้อทุกอย่างจากทุกที่ที่ซื้อได้เพื่อนำมาเติมยุทโธปกรณ์ในการต่อสู้กับยูเครนครับ ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับนิเคอิเอเชียสื่อภาษาอังกฤษในญี่ปุ่นรายงานอ้างข้อมูลว่ารัสเซียตัดสินใจซื้อซื้ออาวุธ ที่เดิมส่งขายให้กับเมียนมาแล้วก็อินเดียซื้อคืนครับซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงภาวะขาดแคลนอาวุธของรัสเซียที่กำลังต่อสู้กับยูเครนในสงครามที่ล่วงเลยมา สิบเจ็ด เดือนแล้ว อ่ะ มาถึงตรงนี้ ชวนคุยกันหน่อยครับ ทำโหวตก็ได้นะครับเดี๋ยวทีมงานทำโหวตให้ ทุกคนคิดว่า อาวุธรัสเซียใกล้หมดคลังหรือยังครับจากการต่อสู้กับยูเครนมากว่า สิบเจ็ด เดือน คำถามนี้ผมคิดว่าสำคัญนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่ารัสเซียเนี่ย ประเทศใหญ่นะครับ ศักยภาพทางการทหาร ยุทโธปกรณ์สรรพกำลัง ก็ต้องมีขนาดใหญ่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วยิ่งเมื่อเทียบกับศัตรูก็คือยูเครนเนี่ยคงจะเทียบกันไม่ติดอยู่แล้วเรื่องนี้เป็นที่ทราบกันดี แต่ว่าจากรายงานข่าวเนี่ย ที่มีการใช้อาวุธจากเมียนมาไปขอให้เมียนมาช่วยสั่งผลิต ช่วยสั่งทำอาวุธให้เนี่ย มันสะท้อนให้เห็นว่า อาวุธของรัสเซียกำลังจะหมดคลังแล้วหรือเปล่าครับ ชวนคุยกันหน่อยนะครับชวนคุยไม่ว่าจะเป็น โหวตผ่านทางโพลของ YouTube หรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้นะครับถ้าอยากให้ข้อเท็จจริงให้ความเห็นเพิ่มเติมเนี่ยว่าอาวุธของรัสเซียหมดคลังหรือยังคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ที่ไลฟ์กันอยู่หรือทุกช่องทางที่กำลังดูกันอยู่นี้ ทีนี้มันไม่ใช่แค่ในเมียนมาสิครับ ไม่ใช่แค่อาวุธในเมียนมาที่ปรากฏว่าถูกนำไปใช้โดยฝ่ายรัสเซีย ในการทำสงครามยูเครนนำมาสู่ข้อสันนิษฐานว่าอาวุธของรัสเซียนี่หมดคลังแล้วหรือเปล่าถึงใช้อาวุธของพันธมิตรอย่างเมียนมา เพราะว่ายังมีรายงานอีกชิ้นหนึ่งของยูเครนอ้างแบบนี้ครับว่ายูเครนสามารถยึดจรวดจากเกาหลีเหนือที่รัสเซียพยายามที่จะนำมาใช้โจมตียูเครน โดยเมื่อยูเครนยึดจรวดเหล่านี้ ที่ระบุว่ามาจากเกาหลีเหนือได้แล้วนี่นะครับยูเครนก็แก้เกมกลับเลยครับ ด้วยการใช้จรวดจากเกาหลีเหนือเนี่ย ที่ยึดมาได้เนี่ย ยิงกลับไป ใส่ฝั่งของรัสเซียด้วย เรื่องนี้เป็นการเปิดเผยมาจากกระทรวงกลาโหมของยูเครนนะครับที่ระบุว่าทางการยูเครนสามารถยึดอาวุธจากเกาหลีเหนือได้จากกองกำลังฝ่ายรัสเซียครับซึ่งฝ่ายยูเครนใช้อาวุธที่ยึดได้เหล่านี้อยู่ใกล้กับเมืองบาร์กมุดเนี่ย ในการยิงโต้กลับไป ยึดอาวุธของเขามาเป็นของเราแล้วก็ยิงโต้กลับไปใส่ฝ่ายรัสเซียที่เมืองบาร์กมุตซึ่งถือได้ว่าเป็นพื้นที่การสู้รบที่รุนแรงแล้วก็ยืดเยื้อที่สุดในสงครามยูเครนก็ว่าได้นะครับ โดยการออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนายพลเซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียเพิ่งเดินทางไปเยือนเกาหลีเหนือตามภาพที่เห็นอยู่นี้เลยครับในพิธีเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะโดยถือว่าเป็นการเยือนของเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลาโหมของรัสเซียในระดับที่สูงที่สุดด้วยนะครับนับตั้งแต่สหภาพโซเวียตล่มสลาย ซึ่งที่ผ่านมาทั้งเกาหลีเหนือและก็รัสเซียต่างออกมาปฏิเสธนะครับ ว่าทั้งสองชาตินี้ไม่ได้มีการส่งหรือว่าแลกเปลี่ยนอาวุธซึ่งกันและกัน ซึ่งการปฏิเสธนี้ก็ตรงกันข้ามกับความกังวลของฝ่ายสหรัฐที่เชื่อว่าเกาหลีเหนืออาจกำลังวางแผนส่งอาวุธให้กับรัสเซียเพื่อใช้ในการสู้รบกับยูเครนหลังจากที่ผู้นำเกาหลีเหนือคิมจองอึนให้คำมั่นว่าจะเพิ่มความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ ให้กับกรุงมอสโก นี่ครับ ก็ยิ่งเป็น คำถาม ที่ถูกตั้งขึ้นไปอีกนะครับว่าตกลงแล้ว มันหมายความว่าอะไรกันแน่กับการที่รัสเซีย ใช้อาวุธ ของเมียนมาและก็เกาหลีเหนือหมายความว่าอาวุธรัสเซียหมดคลังแล้วหรือเปล่า อ่ะ คอมเมนต์กันได้เลยนะครับขณะเดียวกันก็มีท่าทีมาจากประธานาธิบดีปูตินที่ออกมาเมื่อวันเสาร์นะครับที่ระบุว่าเป็นการเข้าร่วมการประชุมกับบรรดาผู้นำชาติแอฟริกาที่จัดขึ้นในนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กของรัสเซีย โดยในช่วงหนึ่งเขายืนยันนะครับว่ารัสเซียยังไม่ปิดทางในการเจรจาสันติภาพกับยูเครนแต่ว่าเป็นฝ่ายยูเครนต่างหากที่ทำให้เรื่องของการเจรจาสันติภาพนั้นทำได้ยากขึ้น ผู้นำรัสเซียอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าประเด็นสำคัญของการเจรจาสันติภาพคือการทำข้อตกลงหยุดยิงครับแต่ณตอนนี้กลับเป็นฝ่ายยูเครนที่กำลังรุกกลับรัสเซียทำให้รัสเซียไม่สามารถทำข้อตกลงหยุดยิงได้เพราะว่ารัสเซียกำลังเป็นฝ่ายถูกโจมตี ก่อนหน้านี้ก็เคยมีท่าทีจากฝ่ายยูเครนที่ชี้นะครับว่าการทำข้อตกลงหยุดยิงกับรัสเซียตอนนี้อาจเป็นผลดีกับรัสเซียมากกว่าในแง่ที่ว่ารัสเซียยังเพื่ออ่ายังควบคุมพื้นที่เกือบหนึ่งในห้าของยูเครนทั้งประเทศครับและการหยุดยิงอาจทำให้รัสเซียมีเวลาในการจัดกำลังพลใหม่ได้ ความน่าสนใจก็ในกรณีนี้ก็คือแอฟริกาอาจจะกำลังเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีความเกี่ยวข้องกับสงครามยูเครนในแง่ที่ว่าชาติในแอฟริกาก็พยายามวางบทบาทเป็นตัวกลางหรือว่าเป็นพื้นที่ให้รัสเซียแล้วก็ชาติตะวันตกได้หารือกันในสงครามยูเครนนะครับขณะเดียวกันประเทศในแถบแอฟริกายังถูกมองด้วยว่าเป็นพื้นที่ประลองกำลังระหว่างมหาอำนาจตะวันตกกับรัสเซียโดยเฉพาะสถานการณ์ในหลายประเทศแอฟริกาที่กำลังมีความร้อนแรงในประเทศของตัวเองครับ นักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.